ดูเราจะมาดู ชิวาว่าเคนายของเรานะคะ แล้วเปิดบ้าน เขาจะทำยังไง ไปแล้ว <laughs> เอ้า หล่อไหม เขาหล่อไหม เนี่ย อันนี้มงคล อันนี้ ล่ำซำ อันนี้ มหาโชค อันนี้อมเพียง กำไล ต้นทอง แล้วก็ ร่ำรวย เคนาย เธอต้องเป็นเคนายให้ได้ นี่จ่าฝูง ไม่ใช่เฮงเฮง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โห นี่จ่าฝูงจ่าฝูงลองจ่าฝูง นี่สุดหล่อของเรา นี่ ไปสายละ ไปสายละ ตัง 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 โอ้